Frey Today
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฟย่าจะมาทำอะไรคะ
สีรุ้ง
ทำสะพานสีรุ้งใช่ไหมคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่
น้ำ
น้ำเปล่า
เอาสี ผสมอาหาร
สีผสมอาหารใช้กี่สีคะ
และก็
มีสีอะไรบ้าง
สีส้ม สีแดง สีเขียว และก็สีเหลือง
เก่งมากค่ะ ที่ถืออยู่คืออะไรคะ เอาไว้ทำอะไร
คน
เอาไว้คนอ่ะ
อันนี้ก็คือตะเกียบคนนะ
โอเคค่ะ มาขั้นตอนแรกค่ะ ทำไงบ้างคะ เทสีผสมอาหารลงในแก้วสีละหนึ่ง
เท
ใบละหนึ่งสี เทเลยค่ะ เทหมดเลย เทปุ๊บ แล้วก็ทำไงต่อคะ คน คนก่อน
คนเลยเหรอ
คน ใบที่สองค่ะ ใบแรกสีอะไรเอ่ย
สีแดง
ใบแรกสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดง ใบที่สองเอาสีอะไรดี
เขียวกว่า
เขียวกว่า เอาสีเขียวอ่ะ
เขีย ว
คนเลยค่ะ
เขียวจี๊ดเลย
เขียวจี๊ดเลย เขียวปีลูก
เขียวปี สีเขียวมันมองไม่เห็นน่ะ
อ่ะ ต่อไปค่ะ สีอะไรคะ
สีเขียวตรงนี้ สีเหลือง
สีเหลือง อ่ะ คนเลยค่ะ
เหมือนออกเป็นสีส้มส้มส้มอันนี้
อ่ะ ต่อไปสีอะไรคะ
เหลืองคือว่าเหลืองสี
สีสุดท้ายสีส้ม
ส้ม ส้ม
อ่ะ คนเลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นมันไปแล้วสีอ่อน
ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวกินเปล่าสีแดง้
ต่อไปเราจะใช กระดาษ
แล้วที่ชื่อ
ทิชชู่นะคะ ใช้ เดี๋ยวแม่ให้สัก4แผ่น หย่อนลงไป หย่อนลงไปใช่ไหมคะ หย่อนเลยน้องเฟย่าหย่อนเลยค่ะ
หนู ขอหย่อนก่อน หย่อนเอง
หย่อนลงไปเลยค่ะ
เว้ยกระดาษทิชชู่สีแดง มาดูสิมาสิมันขึ้นมาเลย
ค่ะ
เร็วๆขึ้นด้วยเลย หนึ่งคนรีบขึ้น
อ่ะ ถ้วยที่สอง สองกับสามค่ะ
เฮ้ยดู
ถ้วยที่3กับ4ค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอดูใช่ไหมคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า
ไม่ต้องนับ ไม่นับเลยเหรอ ไม่นับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอสัก10นาที เดี๋ยวเราก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเคไหมคะ
แต่ว่าสีมันทำไมต้องเอาเป็นใส่ในแก้วเดิม
แก้วเดิม ใช้แก้วเดิมก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ดูสิสีแดงเริ่มดูดมาแล้ว
เริ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เริ่มขึ้นมาแล้ว เห็นไหมสีส้ม สีส้มพุ่งจี๊ดเลย
ดูดิสีแดงมาแล้ว แล้วใส่สีแดงนี่
สีแดงเริ่มขึ้นแล้ว สีแดงกับสีเขียวเริ่มมา
ไปจบกัน
ใกล้กันแล้ว บรรจบกันแล้ว
ใส่สีเขียวนิดหน่อย นิดหน่อย สีส้มมันเหลืออยู่
น้องเฟย์ดูสีแดงกับสีเขียวสิเกิดอะไรขึ้นคะ
สีแดงมันเยอะและสีแดงจะพุ่งไปหาสีเขียวสีแดงบอกว่าฉันชนะแน่นอน
ฉันชนะแน่นอนเหรอคะ ถึงหรือยังคะ ถึงหรือยัง
นี่
และแล้วสีทั้งสองสีก็มาบรรจบกัน
แต่ว่าสีเหลืองกับสีเขียวยังมาแต่ว่าสีเหลืองมันเบานี่สีส้ม
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้มาแล้ว
ดู
เอาการทดลองนี้สำเร็จไหมคะ
สาเร็จ
มากิมมี่ไปค่ะ
เอาก็เก็บที่
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะติดตามกดซับสไครบ์ด้วยนะคะ